สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตลาดหุ้นสหรัฐดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลงรายเดือนมากที่สุด นับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ และสร้างผลตอบแทนติดลบยาวนาน สาม ไตรมาสติดต่อกัน เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดระบุว่าจะยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป เพื่อลดเงินเฟ้อลงสู่ระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แม้อาจต้องแลกมาด้วยการชะลอตัวของเศรษฐกิจ โดยในวันศุกร์ที่ผ่านมา ตลาดหุ้นสหรัฐถูกกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดยังคงเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเผชิญกับภาวะถดถอยค่ะ โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐาน หรือดัชนี Core พี ซี อี ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงาน และเป็นมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ ในเดือนสิงหาคมออกมาเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม และหากเมื่อเทียบรายเดือน ดัชนี Core พี ซี อี เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม ขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ รอติดตามการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ประจำไตรมาส สาม ที่จะเริ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าผลประกอบการประจำไตรมาส สาม มีแนวโน้มปรับตัวลดลงค่ะ โดยในวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ระดับ สามพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหกสอง จุด ปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก หกร้อย ปิดที่ระดับ สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดห้า จุด ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นเพื่อเก็งกำไร อย่างไรก็ดี ตลาดลดช่วงบวกลงบางส่วน หลังมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซน ที่ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ และสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ โดยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือดัชนี ซี พี ไอ ปรับตัวขึ้นแต่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบรายปี จากระดับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม และสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ระดับ เก้าจุด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักยังคงเป็นราคาพลังงานและอาหารที่ปรับตัวสูงขึ้น เช่นเดียวกันกับดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมอาหารและพลังงาน ที่ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีในเดือนกันยายนค่ะ ทั้งนี้เงินเฟ้อยูโรโซนที่ปรับตัวขึ้นแตะระดับเลขสองหลักเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพิ่มแรงกดดันต่อธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปค่ะ ด้านตลาดหุ้นเอเชียในวันศุกร์ที่ผ่านมา ตลาดส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนบางส่วนเทขายหุ้น ก่อนที่จะถึงช่วงวันหยุดยาวในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม เนื่องในวันชาติของจีน ด้านตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวลง ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีการรายงานดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของทางการจีนในเดือนกันยายน ออกมาปรับตัวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบจุดหนึ่ง จุด พลิกกลับมาอยู่ในเกณฑ์ขยายตัวครั้งแรกในรอบ สาม เดือน และสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด จุด เนื่องจากภาวะการขาดแคลนพลังงานที่คลี่คลายลงค่ะ ด้านดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิต ปรับตัวลดลงสู่ระดับ ห้าสิบจุดหก จุด และต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ ห้าสิบสองจุดสี่ จุด จากผลกระทบของการล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ อย่างไรก็ดี มุมมองในระยะต่อจากนี้ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีน ยังมีความไม่แน่นอนอยู่จากมาตรการซีโร่โควิด ซึ่งอาจมีการล็อกดาวน์เป็นระยะระยะค่ะ ด้านตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ สองสองห้า ปรับตัวลง หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลตอบแทนรายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ปรับตัวลง เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับตัวลดลงรายเดือนที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง จุด ปรับตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งแปด จุด ขณะที่ผลคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ในคดีวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีมติเสียงข้างมากว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรี เนื่องจากยังดำรงตำแหน่งไม่ครบวาระ แปด ปีตามที่รัฐธรรมนูญฉบับปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดไว้ เพราะให้เริ่มนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยได้แรงหนุนจากการที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงจากระดับสูงสุดในช่วงที่ผ่านมา ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มความต้องการใช้น้ำมัน หลังจากธนาคารกลางทั่วโลกส่วนใหญ่ดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวด ซึ่งได้เพิ่มความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยค่ะ ขณะที่ตลาดรอติดตามการประชุมของกลุ่มประเทศ โอเปก และ โอเปก พลัส ถึงแนวโน้มการปรับลดปริมาณการผลิตน้ำมัน โดยตลาดคาดการณ์ว่าที่ประชุมอาจมีมติปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันมากถึง หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน ในการประชุมในวันพุธนี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาปรับตัวลดลงมา ในกองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว สอง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สาม กองทุนเปิด เค เอฟ ซี Mega A สี่ กองทุนเปิด Principal G Clean และ ห้า กองทุนเปิด Principal D Plus และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ